สวัสดีครับคุณพ่อครับ เห็นคุณพ่อเคยตัดกาฝากที่กิ่งมะม่วง แล้วบอกว่า ตัดไปแล้ว กิ่งมะม่วงไม่มี กาฝากกิ่งมะม่วง ก็จะมาจับอีกไม่ได้ ขอให้คุณพ่อช่วยอธิบายขยายความด้วยครับ
มะม่วงต้นหนึ่งเนี่ยมันมีบางกิ่งเนี่ย กาฝากจะมาเกาะ กาฝากมาเกาะปุ๊บเราก็ตัดกิ่งมะม่วง ไอ้กาฝากที่มาเกาะกิ่งมะม่วงนั้นก็ไม่มี เป็นปริศนาธรรมง่ายๆนะ ที่จะชี้แจงเพื่อนชาวพุทธด้วยกัน ว่าถ้าตัวเราเนี่ยไม่มีเนี่ยนะ ไอ้กิเลสหรือความทุกข์ใจอะไรก็มาจับไม่ได้ ทีนี้ตัวเราเนี่ยนั่งอยู่เนี่ยใครๆก็บอกว่าเอ๊ะตัวเรานี่มันมี มันมีเพราะเราเราคิด เราคิดตัวเราเนี่ยมันเป็นบัญญัติ แต่ว่าโดยปรมัตถ์แล้วไม่มีไม่เชื่อขอให้ชาวพุทธเรา ลองจับ ที่ข้อศอกตัวเอง จะมีสภาวะธรรมหรือสภาพธรรม แข็งรู้แข็ง แล้วก็รู้ว่าเป็นข้อศอกก็รู้ทางใจ แข็งรู้แข็งรู้ทางใจไม่ใช่ตัวตนไม่ใช่เราเกิดดับ แล้วขณะที่จับมือมิได้ไหว ตรงข้ามกับไหวคือสภาพตึง ธาตุลมหยุดหย่อนกำลังจนหยุด เราก็พิจารณาลงไป ตึงรู้ตึง รู้ทางใจว่าเป็นข้อศอกไม่ใช่ตัวตนไม่ใช่เราเกิดดับ ขณะที่เรามัวง่วน หรือสารวน อยู่กับรูปนามซึ่งเป็นปรมัตถ์ไม่ใช่ตัวตนไม่ใช่เราเกิดดับ บัญญัติว่าตัวตน ว่าเรา สรรพสิ่งของต่างๆอะไรไม่มีถูกละ ได้เคยพูดมาเมื่อครั้งก่อนนั้นแล้วว่า คำว่าไม่มีไม่ใช่หายวับ หรือขาวโว่งแบบมองท้องฟ้า ไม่มีเพราะไม่ใส่ใจ เรามัวง่วนหรือสารวนอยู่กับรูปนามที่เกิดดับ ตัวเราซึ่งเป็นบัญญัติก็ไม่ได้รับการใส่ใจมีก็เหมือนไม่มีเหมือนเงินในธนาคารมีอยู่เพราะเราคิด ถ้าเราพิจารณาตรงคิด เงินที่ธนาคารก็ถูกละแล้วคิดก็ไม่ใช่ตัวตนไม่ใช่เราเกิดดับไม่มีใครคิดติดต่อเรื่องเดียวกันอยู่ได้ตลอดหนึ่งชั่วโมงได้เพราะฉะนั้น ตัวเราเนี่ยไม่มีนะว่าโดยปรมัตถ์เพราะฉะนั้น เราก็ไม่ทุกข์กันดิ ประโยชน์ของสติปัฏฐานมีอยู่ห้าประการ กดมือถือ ที่พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสใน มหาสติปัฏฐานสูตรพระไตรปิฎกภาษาไทยฉบับมหามกุฏเล่มที่สิบสี่หน้าสองศูนย์เก้า ประโยชน์ของสติปัฏฐานเนี่ยชาวพุทธต้องรู้นะ เพราะว่าถ้าไม่เจริญสติปัฏฐานนะ <laughs> เจ้าถึงเป็นอยู่ก็เหมือนตายแล้ว แปดคำ ใช่ไหมแปดคำ เล่มสิบสี่หน้าสองห้าเก้าบรรทัดเจ็ด จำได้ขึ้นใจเลยเพราะฉะนั้นขาดการเจริญสติปัฏฐานไม่ได้เพราะฉะนั้นเราก็ไม่ทุกข์อ่ะ ตัดกิ่งมะม่วงออกตัวเราก็ไม่มี ก็ฝากกิ่งมะม่วงเปรียบเหมือนความทุกข์ทำให้เรากลุ้มใจเดือดร้อนเนี่ย ถ้าเราตัดตัวเราของเราไม่มีชั่วขณะที่พิจารณารูปนามตัวเราก็ถูกละ แล้วเราจะทุกข์อะไรกาฝากไม่มีแล้วกิเลสมาจับไม่ได้นะเพราะขณะสติปัฏฐานที่ถูกต้องตามพระพุทธเจ้าตรัส เกิดการพิจารณารูปนามเนี่ยนะปรากฏย่อมจะมีโสภณะสาธารณะ เจตสิกเกิดร่วมด้วยสิบเก้าองค์ธรรมอโลภะอโทสะอโมหะใช่ไหม แล้วก็ ตราตระมัชฌตตาทางสายกลาง ใช่ไหมแล้วหิริโอตปะ เกิดร่วมด้วยเพราะเรามีหิริโอตปะคนที่เจริญสติปัฏฐานนี่จะไม่ทำชั่ว ใช่ไหมแล้วบ้านเมืองเจริญไหม ถ้าชาวพุทธเราเจริญสติปัฏฐานแล้วขณะนี้ไปทำอะไรกัน บางคนไม่รู้จักสติปัฏฐานไปกราบยักษ์ไปกราบครุฑ ไปกราบรูปปั้นพญานาคเด็กแก้ผ้า ที่วัดไม่กราบพระพุทธรูปเมินเฉยต่อพระธรรมคำตรัสสอนบาปมาก